อีกแล้ว <laughs> ได้ โอ้ย ใส่มาเบิ้ง ผู้ใดก็อยากเห็นส่วนผสมสยองมันมีอะไรบ้าง ไหน โอ้ มะนาว What is this? อันนี้อีหยังเนาะนี่
Beetroot.
บีบีทรูท
Mm.
แล้วก็ตัวนี้
Ginger.
ขิง
Apple.
แอปเปิ้ล
Kurkuma. Yeah.
ผงขมิ้น
Mm.
กูว่าแล้ว
And red.
อันนี้อิหยัง
Black pepper.
Black pepper บาดอือฮึจะไข่บ่อือฮึมึงเอา ถึงว่าแล้วรสชาติเป๋อมากเลย แล้วก็ปั่นใช่ไหม โอ้น้ำโอ้ตาย
น้ำ
ฝาปิด นี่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 หลังจากปั่นแล้วแล้วก็เป็นน้ำสีแดงแดงจั่งซี้เลยจ้า นำเสิร์ฟฮอดที่ขนาดหลบหลีกแล้วก็ยังบ่แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาติล่ะ เอ้ย เห็นแค่ส่วนผสม ถอนหายใจไปหนึ่งกรบก่อนสิยกใส่ปากพี่น้องเอ้ย พอแต่กลืนลงคอ วิญญาณออกจากร่างเลยพี่น้อง ว่าไปแล้วก็ได้ <laughs> กลืนยากยาก จักว่าสรรหาอิหยังมาให้กันกินดอก โอ๊ย เพิ่นก็ว่าดีต่อสุขภาพ ดีต่อสุขภาพ <laughs> มันบ่ดีต่อลิ้นข้อย เบิ่งขนาดตัวเพิ่นเอง
Aber good for body.